วันนี้มีพัสดุมาส่งนะครับ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นอะไร เปิดดูกันเลยครับ เอา มือเดียวอีก ครับ มาดูกันว่าข้างในมันคืออะไรนะครับ อึ๊บ อึ๊บ มีอะไรนี่ มันเป็น กล่องใส่แบต ไว้ก่อน นี่แบตเตอรี่
See do see do see do see do every day.
มีสองก้อน นี่ก็เป็นแท่นชาร์จโอ้ เอายังข้างในนึกว่ามันใหญ่ ครับ
เออ
แท่นชาร์จ
เอออันเนี้ย สุดยอดเลยนะ
อันนี้ไม่เกี่ยว
เอานี้
ดู แกะดูกันเลย นี่เป็นแบต GoPro นะครับ แบต GoPro 4คือที่ชาร์จผมหายไปนะครับ ไม่รู้หายไปไหนสายชาร์จ ก็เลยจัด ซื้อใหม่เลย จบเลยจบกว่า ได้แท่นชาร์จด้วย อ๋อเป็นสาย USB แบบเดิมนะครับแบบที่เสียบกล้องได้ด้วยนะครับโอเคเยี่ยมเลยตรงโจทย์ แล้วก็เป็น อันนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับ แท่นชาร์จอันนี้คืออะไร อ๋อ คืออะไรไม่รู้ ที่ชาร์จอะไรไม่รู้ แต่ในมันจะชาร์จแบต GoPro นะครับเดี๋ยวมาแกะดูแบตก่อน เป็นไงบ้างใช้ได้ไหม ครับ โอเค เทเล ยี่ห้ออะไรวะ เทเลชิน ชาร์จยังไง เสียบลงอย่างนี้ใช่ไหม ภาพ นี่ เสียบลง โอเคผมไม่ได้เอากล้อง GoPro มานะคือแบบ ก็เลยไม่ได้ลองเลยว่ามัน แบตมันใช้ได้เปล่าแต่ก็น่าจะใช้ได้นะครับ